สวัสดีค่ะกระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เปิดวินาทีนวดให้กาโตะในรถ ใบตองเล่าเป็นฉากๆ วินาทีนวดให้กาโตะ พระลั่น เจตนาดีโดนตัวได้ ก่อนเลยเถิด ในรายการโหนกระแส 2 พฤษภาคม 65 หนุ่มกรรชัยเป็นพิธีกร วันนี้มีหมอปลา ใบตอง พระพยอม มาเป็นแขกรับเชิญ กรณีหลวงพี่กาโตะ ใบตองเล่าให้ฟังว่าไปถวายเพลที่วัด หลังจากนั้นตอนจะแยกย้าย ต้องมีการไปถามหลวงพี่ว่าจะติดต่อยังไง ถ้าคราวหน้าจะถวายเพลอีก หลวงพี่ก็บอกให้แอดที่เบอร์ได้เลย หลังจากนั้นท่านก็ทักมาถามทำอะไรครับ เยอะมากชวนคุย ทำให้ตองรู้สึกสบายใจ ตอนนั้นรู้สึกดีว่ามีคนเป็นห่วง เพราะตอนไปถวายเพลก็บอกว่าตองไม่สบายใจ ต้องมารักษาจิตใจ สุดท้ายมีการเปิดใจคุยกันมากขึ้น ท่านก็มีการบ่นว่าปวดหลัง ตองก็แนะนำให้ทายาหม่อง และถ้าเป็นหมอสามารถนวดให้ได้ไหม ถ้าหมอเป็นผู้หญิง ท่านก็บอกว่านวดได้ ตองบอกว่าแล้วถ้าเป็นตองจะนวดให้ได้ไหม ท่านก็บอกว่าถ้าเราเจตนานวด ก็นวดได้ โดยหนุ่มกรรชัย ถามตองว่าเราอายุเท่าไหร่ ตองตอบกลับว่า 37 หนุ่มกรรชัยถามกลับไปว่า แล้วเราไม่รู้เลยเหรอว่า พระเขาไม่ให้สีกาโดนตัว ตองตอบกลับว่ารู้ค่ะ แต่ด้วยความที่เราเชื่อมั่นศรัทธา ท่านพูดหลายๆ ครั้งว่าเจตนาดี หนุ่มกรรชัยพูดว่า แล้วมันเจตนาดีท่าไหน คุณไม่ได้ถูกล่วงละเมิด คุณมีส่วนผิดในการสมยอม ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก T-News ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ